มื้อนี้นะเราจะมีเมนูไข่คนแตงโมกับไข่ดาวแตงโมจ้า นี่ดูสิ
อืม
เหมือนเริ่มเดือดปุบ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 แล้วว่ะ
ใช่
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
โอ้ย อุ้ยแตงโมลูกใหญ่มากเลยอะฝัน ไม่เคยเห็นแตงโมอะไรลูกใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
ใช่ เดี๋ยวจะเข้าไปกินให้หนำใจเลยพี่ฝ้าย
ไป ไปเข้าบ้าน
หิวแล้ว
เอ้า พี่ฝ้าย
อยู่ทำไมคะพี่ฝ้าย
เปิดบ้านสิ
คน
อะไร
พี่ฝ้ายลืมกุญแจบ้านไว้ในบ้าน
ฮะ เอา เดี๋ยว เออ
มีมีใครอยู่ในบ้านไหมคะ
ไม่มีเลย
เอาแล้ว daddy อยู่ไหนอะ
daddy พาสกายเลอร์ไปงานวันเกิดเพื่อนอะ
โอ้ย แล้วแล้วแม่ล่ะ
แล้ว แม่เหรอ อยู่ออฟฟิศใหม่ ดูช่างติดกล้องวงจรปิดวอลเปเปอร์แล้วก็ หุยติดแอร์ด้วยอะน่าจะดึกเหมือนกันน่ะ
ทำไงดีเนี่ย
มีมีใครมีมือถือไหมคะ
อ๋อพี่ฝันมี เฮ้ย แบตหมด
โอ้ย เราเราบีกับเคสไม่มีเหรอ
หนูก็
อยู่ในบ้านค่ะ
อยู่ในบ้าน หนูก็มาแป๊บเดียวเอง
เออของพี่ฝ้ายก็ลืมอยู่ในบ้านเหมือนกันอะ
โอ้ย
เออพี่ฝ้ายปีนได้ไหมปีนปีน
เออปีนปีนปีน
อันตรายไม่เอาไม่เอา
แล้วจะทำยังไงดีอ่ะพี่ฝ้าย
เราก็คงต้องเอาตัวรอดกันหน้าบ้านเนี่ยแหละ
เอาตัวรอดหน้าบ้านทำยังไงเหรอคะพี่ฝ้าย
อืมเอาตัวรอดหน้าบ้านเหรอ ก็ต้องหาที่อยู่ หาอาหาร แล้วก็หาน้ำดื่ม แต่เรามีน้ำดื่ม แล้วก็อาหารแล้ว เหลือแต่ที่อยู่ อืม เดี๋ยวเราลองสำรวจรอบๆบ้านดู
อืม
ไปไปทางนี้ดีกว่า นี่ พี่ฝ้ายว่า กล่องกระดาษที่ daddy ทำไว้ น่าจะเป็นที่อยู่ของเราได้ งั้นเดี๋ยวเราเอาของไปวางก่อนเดี๋ยวค่อยมายก
โอเคพี่ฝ้าย
ค่อยๆวางนะเดี๋ยวแตก
Okay.
มาเด็กๆเร็ว คนละข้าง นี่ วางไว้ตรงนู้น
ไว้ตรงนี้เลย
เออนี่แหละ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า ทีเนี้ยเราก็มีที่พักไว้สำหรับกันน้ำค้างแล้ว
เออพี่ฝ้ายแต่ว่าตอนนี้หนูหิวมากเลยค่ะ เราไปหาอะไรกินกันเถอะ
ก็นี่ไงแตงโมไง
แล้วเราจะอะไรผ่าเหรอคะ
ลองไปดูหลังบ้านไหมเผื่อจะมีมีดช้อนอะไรอยู่หลังบ้านอ่ะ
เออไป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 
ไปไปค่ะ ไปตรงนั้นดิ
เฮ้ยฝัน
ฮะ
พี่ว่าเอาเตากับถ่านไปด้วยดีกว่า
เออจริงด้วยพี่ฝ้าย
เดี๋ยวกลางคืนอ่ะยุงเยอะจะได้ไล่ยุงได้ด้วย
ใช่ใช่
ไปไว้ที่เต็นท์เลยเดี๋ยวพี่ไปดูข้างหลังบ้านกับเด็กๆ
มีไหมนะ นี่ไงค่ะพี่ฝ้ายมีด
เฮ้ยมีนี่แล้วอะ
ไงช้อนส้อม
เฮ้ยเอาไปเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยเอากล่องไปด้วยเอากล่องไปด้วยไว้
ด้วยไปด้วย
ไปไปไป น่าจะพอแล้วแหละไป อะไรอีกฝัน พัด โอ้ นี่ได้ของมาครบแล้ว พี่ฝันพี่ฝ้ายว่าตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะพี่ฝันก่อไฟไว้เหอะเดี๋ยวยุงมา
โอเคได้ค่ะพี่ฝ้าย
แตงโมมาเดี๋ยวพี่ฝ้ายผ่าให้เด็กๆกิน
นี่ มุ้ยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ
โอ้
โอ้ย ดูสิ
โอ้ใหญ่มาก
น่ากินอ่ะ
นี่
โอ้โอ้โอ้
หุย
โอ้
โหลูกใหญ่มากเลยอ่ะพี่ฝ้าย
โอ้โห
โอ้ นี่อ่ะช้อนช้อนไป
อ่ะ ช้อนช้อนช้อน กินกันเลยเอาให้พี่ฝันไปด้วย
ให้ฝันไป
มาพี่เคสอ่ะ
มากิน
กินเลยลูก ไหนเอาช้อนมาสิ นี่เนื้อแดงมากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ยกระเด็นแล้วนะพี่ฝัน
อืม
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 อืม โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ อืม
พี่ฝันจะมัวกินสิ
อืม
ก่อไฟเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
อืม โอ้ อืม หวานมากเลยอ่ะ
จริงดีหวานจริง
โอ้
อืม กินเยอะๆเลยนะ
อืม
อื มอิ่มอ่ะ สองคนนี้ยังไม่อิ่มกันเลยคะเนี่ย
ยังค่ะอืม
อุ้ย
อืม
อุ้ยแย่งกันทำไมเรา
อืม
เอ๊ะแล้วทางนั้นน่ะติดไฟได้หรือยังเนี่ย
กำลังค่ะกำลังติด
อืม
นี่ไฟลุกแล้ว
เอาเอาเอาสองคนนี้นี่
อืม
แล้วสองคนนี้อิ่มกันหรือยังอะ
ยังค่ะ
อืม มีอะไรให้หนูกินอีกไหมคะ
เหลือแต่ไข่อ่ะ
แต่ว่า เราไม่มีหม้อเราไม่มีกระทะอะไรเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ
อืม
อ๋อพี่ฝ้ายคิดออกแล้ว
หืม
หืม
ก็ใช้เปลือกแตงโมแทนไง
อ๋อ
ใช้ได้เหรอคะ
ไม่ลองก็ไม่รู้สิ
อืม
โอเคค่ะ
แต่เหมือนพี่ฝันมีมองควันเราอะ
ควันพี่ขวัญ
ก็ไล่ยุงไงพี่ฝ้าย
ไล่ยุงจริงๆหนูเหมือนไล่พวกหนูเลยอะ
ตอนนี้ถ่านติดหรือยังอะพี่ฝัน
ใกล้แล้วค่ะ
รอแป๊บนะเดี๋ยวพี่ฝ้ายทำให้กิน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
มามามาตอกไข่กัน นี่เลยนี่
โอ้
โอ้ โห เชฟกระทะเหล็ก เมนูนี้ต้องบันทึกไว้
Okay.
พี่ฝ้ายคะเราจะมีแบบว่าเอ่อไข่ต้มรสแตงโมเหรอคะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวเราต้องลอง
อืม
พี่ฝ้ายว่ามันต้อง work แน่เลย
ชัวร์
โอ้ฝีมือระดับไหนแล้วเชฟมาเอง
นี่เมนูนี้ต้องเรียกว่าเมนูแตงโมปะทะไข่
ใช่เลยบี
สุดยอด
นี่
โอ้
มื้อนี้นะเราจะมีเมนูไข่คนแตงโมกับไข่ดาวแตงโมจ้า นี่ดูสิ เหมือนเริ่มเดือดปุบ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 แล้วว่ะ
ใช่
ว่าแต่ทุกคนน่ะเคยกินหรือปะ
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
แล้วพี่ฝ้ายอ่ะ
ก็ไม่เคยเหมือนกันอ่ะ
อ้าว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองลองดูว่ามันจะอร่อยไหม
อืมโอเคค่ะ
แต่พี่ฝ้ายว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ ดูสิ น้ำแตงโมกับไข่
พี่ฝ้าย หนูไปเจอฝาหม้ออยู่หลังครัวค่ะ
ฮะ อืมดีเลยอะ
ดีเลย อ่าจะได้อบไว้มันจะได้สุกเร็วๆ
อุ้ย พอดีเลยอะ
เหมือนหม้อเลยอ่ะพี่ฝ้าย
ใช่ใช่ใช่
หม้อแตงโม
แล้วเมื่อไหร่จะสุกอ่ะพี่ฝ้าย
มันก็ต้องพฤหัสก่อนอ่ะ
หมายถึงสุกหมายถึงสุกแบบว่า
สอเสือสอเสือสระอุกอไก่สุก
อ๋ออ๋อ น่า
ไม่ใช่ไม่ใช่วันศุกร์
น่าจะอีกสักพักนึง
อืม
แต่เราได้ฝาหม้อมาแล้วพี่ว่ามันน่าจะสุกไวขึ้น
พี่ฝ้ายเฮ้ยเสียงอะไร
ไข่ลอกเหรอ
ไข่ ไปหมดแล้ว โอ้กลายเป็นไข่ลาวาแล้วว่ะ
ไข่ลาวาที่ไม่ได้กินอ่ะพี่ฝ้าย
เอ้ ย
โอ้
อันนี้เรายังกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ น่าจะได้แล้วอ่ะบี
โอ๊ยอดกินเลยอ่ะ
ไม่มีไข่ให้กินแล้วทำไงดีอ่ะ
โอ้นั่นสิไฟไฟเรายังเหลืออีกหนึ่งไข่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้จริงด้วย
วางเลยพี่เค้กคราวนี้เราวางสองชั้นเลย
ไข่คน
สองชั้น
โอ้โหจะหก
วางดีๆนะ
โอ้โอ้โอ้เอาเอา
รอบนี้ฉันต้องได้กิน
แตงโมสองชั้น
ไม่มีทางรั่วแน่ ได้หรือยังอ่ะ
เมื่อไหร่จะสุก
หุยเหมือนไข่ตุ๋นเลย
อุ้ย ดูสิ
อุ้ย
เริ่มแล้วพี่ฝ้าย
เฮ้ยเริ่มแล้ว
อืม
ปิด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  หอมหอม
มันจะได้กินแล้ว บี
เออ
คะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อกำลังออกกำลังกายอยู่ค่ะหนูเห็นเครื่องออกกำลังกายที่เราไม่เคยใช้เนี่ยอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ยิ่งหิวหรอกบี
หิว
นั่นน่ะสิ
ก็เขาบอกว่าเวลาเรายิ่งหูหิวอ่ะมันจะทำให้เราอยากกินอาหารแล้วก็มันทำให้อาหารอร่อย
โอ้แต่ว่าตอน
ก็เผื่อมันมันไม่อร่อยเวลาหนูกินนะมันจะอร่อย
มันต้องอร่อยสิ
อืม
โอ้ระดับเชฟขนาดนี้
อยากกินแล้ว
หิวแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะสุก
เหมือนกัน
อ้าวเด็กๆทำอะไรกันคะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหทำไมต้องดีใจขนาดนี้
เราหิวมากเลยค่ะ
ใช
หิว่แล้วทำไมไม่หาอะไรกินล่ะคะ
เออลืมกุญแจไว้ในบ้านก็เลยต้องมาเอาตัวรอดหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
เอาตัวรอดหน้าบ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วได้กินอะไรกันหรือยัง
ก็แตงโมหนึ่งลูก
แตงโมหนึ่งลูก
แล้วก็ไข่หกสิบฟองที่พี่พึ่งฝากซื้อ
ไข่ หา หกสิบฟอง
ค่ะ
เอาเอาไปทำอะไรกันน่ะ
เอ่อแตงโมปะทะไข่เอามาต้ม
เอามาต้ม เอามาต้มแล้วได้กินกันหรือยัง
ยัง
ยัง มันรั่วไปแล้ว
รั่วไปแล้วหกสิบฟอง
เอ่ออันนี้น่าจะเหลือครึ่งหนึ่ง
โอ้ my god โอ้ย
สามสิบฟอง
ฉันจะเป็นลม อะไรกันเนี่ยแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ย
ก็
เอ่อที่ที่ที่พัก
เห็นที่ วีซี่ทำก็เลยเอาเป็นที่พัก
ก็เลยเอามา
นี่ที่พัก
ค่ะ
ใช่
อันนี้อาหาร
ค่ะ
ใช่
และนั่นอะไร
เครื่องออกกำลังกายแล้วก็น้ำดื่ม
ออกกำลังกาย
โอ้โห ไอเดียใครเนี่ย
เอ่อที่แบบ
พี่ไพ่ แล้วหิวกันไหมเนี่ย
หิว
หืมดีนะแม่ซื้อพิซซ่ามา
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่ต้องกินแล้วไข
ปะทะอะไรเนี่ย แตงโม
แตงโม
แตงโม เอาพิซซ่าไปกินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
สวรรค์มาโปรดแล้วว่า
พี่ฟ้าคะ เรามีรถแล้วก็เรามีเงินทำไมเราไม่ไปเซเว่นอีเลฟเว่นล่ะคะ
ก็นั่นน่ะสิ
เออว่ะ พี่ฝ้ายลืมแต่
สงสัยพี่ฝ้ายจะอยากแคมปิ้งหน้าบ้าน ไม่บอกล่ะ
โอ้ยแล้วปล่อยพวกหนูหิวกัน
แต่ที่แน่ๆ ไข่หกสิบฟองของฉันน่ะ
เดี๋ยวได้กิน
เมนูใหม่
เออ
ไข่แตงโม
เรียนการกันเองนะคะ เดี๋ยวแม่เข้าบ้านก่อนนะ อะไรกันเนี่ย
ไม่ไม่แคมปิ้งด้วยกันเหรอคะ
ไม่อะค่ะ
สกายเลอร์ไม่แคมปิ้งเหรอ
อร่อยนะ
ไหนดูสิ
อะยัง
แล้วสรุปเราจะกินพิซซ่าหรือจะกินไข่
พิซซ่า
งั้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน พี่ฝ้ายว่าเราลาเพื่อนๆกันก่อนดีไหม
ตอนนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Brianna.